สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับพีพิมเกมมิ่งนะคะ
สวัสดีสวัสดี
วันนี้อยู่กับใครเอ่ย แนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดี ฉันชื่อหยก
เอาหันหน้าไปไหน
อันนี้ อันนี้คือหยกนะคะ เป็นหยกเพื่อนของเราเองนะคะ มา cast ด้วยกันเกม อ่า เป็นเกม เกมแรกนะคะ เกมแรกที่เราจะ cast เลยค่ะ คือเกม Minecraft ค่ะ โอเค เราไปสร้างบ้านกันต่อกันเลยนะคะ โอเคค่ะ สร้างบ้านกันต่อ อ่า ตอนนี้ก็ขอปรับเป็นหมวด อ่า สร้างสรรค์ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนเป็นเอาตัวรอดนะคะ เพราะเรายังไม่สร้างบ้าน
บ้านยังไม่มีสักจะซุกหัวนอนเนี่ย
ใช่ ยังไม่มีที่ซุกหัวนอน แป๊บหนึ่งเราต้องแบบ
ยังไม่มีของ
เฮ้ย ภาพชัดเปล่าอ่ะ เฮ้ย แล้วกูจะวางทำไมวะ
โอ้เอาอีกแล้วพิมพ์
อะไรเนี่ย
โอเคค่ะ วันนี้ก็มาสามคนนะคะ แต่เล่นด้วยกันแค่สองคนนะคะ เพราะอีกคนหนึ่งเขามา
โทรศัพท์เสีย
แน่นอนค่ะ โทรศัพท์หาย
ไม่ได้หาย
ไม่ได้เอามา ถูกต้องไหม Yeah โอเค คนนี้เขาเก่งภาษาอังกฤษว่า สอนให้หน่อยนะคะ บางวัน เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับจ้าง ภาพไม่รู้ว่าถ้าภาพไม่ใช่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษมาณที่นี้ด้วยเพราะใช้แบบกล้องอัดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จำเป็นดูไปก่อน มันก็มัว น่าจะมัวนิดเดียวเลยเนาะ
เดี๋ยว
<laughs> ทุบหัวคุณหยกเลยค่ะ แป๊บนึงถอยหน่อย ปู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 
เย้
เฮ้ยลืมตรงนี้ได้ไง
ไปไปสร้างห้อง
โอเคค่ะก็สำหรับคนที่ติดตามเรานะคะ ก็จะรู้อยู่แล้วค่ะ ว่าเราเป็นสายเกมนะคะ เราไม่ได้สายอื่นค่ะ เดี๋ยวจะมี
ใส่สดกระโดดจับ
สายโซเกอร์แน่นอนค่ะ สายโซกระโดดดาวเฮียเฮียอ่าหยกตรงนี้ไม่ต้องทุบนะ ตรงนี้วางไปเลย แล้วก็ทุบไปให้แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญไปเรื่อยๆนะคะ
อะไรแล้วเนี่ยเด็กกินยาเฉย
ตอนนี้เขาติดยางอมเงียมค่ะ
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ยาอย่างนั้นนะคะ คือโทรศัพท์เขามืดค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร เขาต้องกินยาสว่างตลอดเวลานะคะ
เด็กจะไปเปิดแสงก่อนโอ้โคตรสว่างเลยของอีพิมพ์
เดี๋ยวเรา
แบตหมด แบตหมด
แบตหมดแบตหมด โอเค โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ จะบอกอีกเรื่องหนึ่งคือ คนที่ไม่ได้แคสนะคะ คนที่ไม่ได้เล่นกับเรานั่นก็คือคุณนายค่ะ จำได้ไหมคะที่เราเคยลงคลิปไปแล้วค่ะ เราเคยลงคลิปไปแล้ว คือวันว่างๆนะคะ ครูไม่อยู่ ครูไม่อยู่ตอนนั้นเรียนยุวกาชาติค่ะ เขาก็แจมด้วยน่าสายแจมอ่ะ
อันอันนั้นมันเป็นคนละอย่างแล้วพิม
คนละอย่างเหรอ
เอออันนั้นมันคือเป็นเล่นไอ้อันนั้น เล่นของเล่น
อ๋อ
คนละอย่างเลย
อันนั้นก็คือถ้าแบบว่าเราไม่มีอะไรทำอย่างนี้นะคะ
ตอนนั้นอยู่ที่ที่ห้องเรานี่แหละ
ห้องวิทย์
ห้องนี้แหละ
ห้องวิทย์
อ้าวเหรอ
เออ ก็เรียนยุวกาชาติชั่วโมงสุดท้ายหน้าแตกเลย <laughs> อุ้ยไม่รู้เสียงมันจะกระตุกหรือเปล่านะคะ
โอ้ยเกลียดมากเลย
อะไรอ่ะ
มันไหลลงมาเพื่ออะไรกูอยากรู้
มานี่เดี๋ยวทุบบอกให้ เอาหนี มาสิงร่างเขาทำไม
เฮ้ยพิมพ์กระ
เออ เออโอเควางไปเลย เดี๋ยวเราไปทำห้องนั้นต่อ ห้องนี้เพิ่มอีกไหมเพิ่มอีกสักอันหนึ่งก็ได้
ไป
เนี่ยไหลออกมาอีกโอ้
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟหมู่บ้านอ่า
ยายอยู่
เอ็น พี ซี นะคะ
ออกไปดูข้างนอกก่อนไหมพิมพ์
เก้าเก้าเก้า
ไม่เป็นไร เก้าเก้าเก้า บอก <laughs> บอกด้วยว่า
เฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวพาไปดูชั้นนั้นนะคะ ลอยขึ้นดีกว่าเร็วกว่า โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูอย่างอื่นนะคะ แป๊บหนึ่งให้ไปถึงก่อน โอเคค่ะ มาถึงแล้วนะคะ รีวิวนิดนึงค่ะ นี่ค่ะเป็นหมู่บ้าน เอ บี ซี อย่างนี้นะคะ ถ้าใครเล่นนะคะ ประจำก็จะรู้นะคะ ว่ามันว่ามันชื่อเซิร์ฟอะไรคะ ไฟไหม้หมู่บ้าน เอ บี ซี ว่ะ เนี่ย โอ้โห
ไม่ลงไม่ไม่ลงไปช่วยมันก่อนเหรอ
ในไฟไหม้อะ
นี่ไง
เฮ้ย จริงๆ
ช่วยไม่ทันอะขอโทษ เอ พี ซี ฉันอยากเผาบ้านคุณอยู่
เอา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 หินเอาหินทับมันเลย
อ๋อ หินทับได้
เดี๋ยวมันจะลามเดี๋ยวมันจะลาม
ข้อความมัน
เป็นพลเมืองดีค่ะ
แน่นอน แต่ชีวิตจริงไม่
พิมพ์มันลาม
กลัวตาย
เออ ชีวิตจริงว่าตาย
ลงไปอีกนิดนึง
โอเคพอ นอกนั้นให้เขาดับเอง <laughs> นี่แล้วมีจุดสำคัญอย่างหนึ่งด้วยนะคะ คือ ดูทางลงชั้นใต้ดินเรา ดูทางลงชั้นใต้ดินแล้วนะคะ
ลงเลยพิมพ์
นี่ ไป วัน ทู ทรี เอา <laughs> โอเค เอาใหม่รอบนี้ได้อู้
อ้า
ตึง แต่ว่ากระโดดแบบบันจี้จัมป์
บล็อกสลาม พิมพ์แกออกไปทำบล็อกสลามข้างนอกดิแบบเป็นเออ
ตึง เดี๋ยวเราทำห้องต่อห้องนี้ เยโซ โอเคแล้ว เราจะทำบล็อกกั้นไหมบล็อกกั้นห้อง โยกเข้ามาดูนี่ดิ
ไม่ต้อง
อะไร
โยกเข้ามาดูหน่อย เข้ามานี่
ไหนอยู่ไหน
อยู่ประตูนี่ไง
ไม่ยงหายพี่ไม่เจอ
แกจะทำบล็อกกั้นไหมบล็อกกั้นแบบนี้ไหม เนี่ย จะทำบล็อกกั้นแบบนี้ไหม หรือว่าไม่ต้องทำ ยังไงดีกว่า
แล้วแต่เธอ
อ๋อแป๊บหนึ่งนะคะตะกี้เสียงเพื่อนรบกวนนะคะ ก็ต้องขอไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ พูดเร็วไปได้ค่ะ พูดเร็วมาก พอแล้วมั้ง ลึกแล้วมั้ง
เออน่าจะลึกแล้วล่ะพิม
ลึกแล้วแหละเนาะ
พฤหัสหน้ามาเจอกันนะ
พฤหัสหน้านะคะ ถ้า เอ้ย วันพรุ่งนี้สิ วันพรุ่งนี้เราน่าจะลงอีกมั้ง
พรุ่งนี้เขาไม่ได้เอามาแม่เขาไม่ให้เอามาเขาลองขอดูละเย็นละเย็นละ
อ่าฮะ แล้วเราจะต่อห้องเพิ่ม
จุดไฟก่อนไหมคะ
ไปเลย แน่นอน โอเคค่ะ เสียงรบกวนมากนะคะ ตอนนี้มันกำลังบ้า
นะโสดที่ดังเฮ้ยเป็นรีวิวถังขยะไหมพิมพ์
เออ
ใช่รีวิวถังขยะ
เดี๋ยวทำขยะ
เดี๋ยวสร้างบ้านก่อน
สร้างบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ
นอนก่อนนอนก่อน
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนสร้างอะไรเรื่อยเปื่อยนะคะ
ถังขยะ
อยากให้เราสอนสร้างอะไรก็ ถ้าแบบว่าคนที่ติดตามนะคะ อยากให้เราเสียงดังมากแป๊บนึงโอเคค่ะ ตะกี้โดนแกล้งมาเยอะตกโลกเกือบตาย ดีนะคะ เป็นภาคที่ไม่มีชีวิตค่ะ ตื่นแล้วกูก็บักติดหัว <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
บาย
บา ย